ติดแก๊สครับ Honda Accord Gen แปด เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ อาร์ ยี่สิบ เอ อ่าตัวนี้เนี่ยกำลังเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด แรงม้านะฮะ เราเลือกใช้ชุดอุปกรณ์ของ AEB อิตาลีแท้นะครับ แล้วก็หม้อต้มเนี่ยเราเลือกใช้ของ Tomasetto Nordic หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ ให้เลยกับแรงม้าของรถยนต์นิดหน่อยนะครับ ก็จะได้เพียงพอสำหรับความต้องการของเครื่องยนต์ ตัวนี้เนี่ยใช้ AEB นะครับ อุปกรณ์แท้กล่องเป็นเทอร์โมพลาสติก อันนี้เป็นสวิตช์แก๊สนะฮะ อ่านสวิตช์แก๊สแบบนี้นะฮะ แล้วก็ map sensor เวอร์ชันใหม่ ห้าจุดห้า ของ AEB หัวฉีดรางเป็นของ Vortex ทำไมเราเลือกใช้ของ Vortex เพราะว่าของ Vortex เนี่ยระยะยกจะมากกว่าปกตินิดนึงนะครับผม จะจะช่วยรองรับเครื่องยนต์ขนาด สองจุดศูนย์ ได้นะฮะ เพราะมีระยะยกที่มากกว่า แล้วก็ตอบสนองได้เร็วกว่า บวกกับหม้อต้มที่มีอัตราเร่งแรงม้าที่อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ก็รองรับเครื่องยนต์ได้มากกว่านะครับในชุดสายไฟ อ่า ตัวนี้อีกตัวหนึ่งที่จะบอกก็คือตัวนี้เนี่ยเป็น Honda Accord Gen แปด ต้องใส่กล่องรีเซ็ตระดับน้ำมันด้วยนะฮะ ก็คือตัวนี้ นี่เราใส่เข้าไปด้วย กล่องรีเซ็ตระดับน้ำมันจะช่วยอะไร ช่วยให้เวลาเราใช้งานแก๊สแล้วเนี่ย เกจน้ำมันไม่ลดลงนะครับทำการรีเซ็ตให้อยู่ในระดับที่ถูกต้องเสมอนะฮะ อันนี้เนี่ยติดตั้งกับทางร้านเนี่ยจูนฟรีตลอดอายุการใช้งานนะครับ อุปกรณ์รับประกัน หนึ่ง ปี แล้วก็คันนี้ติดถังโดนัท ห้าสิบสี่ ลิตรนะ อัตราสิ้นเปลืองอยู่ประมาณบาท หกสิบ ถึงบาท แปดสิบ โดยประมาณนะครับผม ถ้าใครสนใจก็เข้ามาใช้บริการได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นติดตั้งตรวจเช็คปรับจูน ที่กิมยานยนต์หรือ KYY Performance ขอบคุณครับ สวัสดีครับ